กระดูกที่มันงอกขึ้นมาครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ คือคือกระดูกที่ขาดไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเราอยู่ได้ด้วยการใส่เหล็กนะคะ
ใส่เหล็กดาม
ใส่เหล็กดาม ใส่เหล็กดามแล้วถ้าปกติคนที่ใส่เหล็กดาม ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุ พอกระดูกมันมาชนกัน คือเขาเขาดามไว้จนชนเนี่ย ธรรมชาติมันจะสร้างให้มันขึ้นมาเอง แต่ว่าของเราผ่านไปเกือบสองปีแล้วมันก็ยังไม่ขึ้น เอากระดูกตัวเองจากตรงเนี้ยไปปัก มันก็ยังไม่ไม่ มันยังหลุดไปซะหมดเลย จนกระทั่งหมอวางแผนว่าจะใส่ ใส่ซีเมนต์แต่ว่าไม่ทันได้ใส่ก็กินอันเนี้ยไป จนกระทั่งว่าตอนเนี้ยมันมันมันติดดีแล้ว จริงๆแล้วหมอกระดูกที่หมออจะไม่นัดแล้วนะ ก็บอกว่าหายแล้วคุณไม่ต้องมาแล้ว บอกว่า ก็เผื่อๆไปแกบอกว่างั้นสองปี <laughs> สองปี บอกสองปีขอไปเยี่ยมสักครั้งหนึ่งแล้วกันเหมือนกับว่าเราจะได้ไปยืนยันว่าขณะนี้เรายังปกติอยู่ ก็นัดอีกปีหน้า
คุณแดงใช้ระยะเวลาในการรักษานานเท่าไหร่
ที่ที่เห็นว่ามันมันดี คือถ้ากระดูกที่
มันเหล็ก
complete เลยเนี่ยกระดูก
กระดูกเชื่อมใช้เวลานานไหมคะ
คือจริงๆแล้วมันเริ่มเห็นตั้งแต่สามเดือนแรก แต่ว่ามันมันมันค่อยๆขึ้นมานะคะ ติดตามไปเรื่อยๆปีหนึ่งเนี่ยเต็ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมวลกระดูก คือมวลกระดูกนี่คือกระดูกปกติมันจะมีเขาเรียกเป็นยึด
ความหนาแน่นนะนะ
ใช่ความหนาแน่นมันมันถ้าดูโครงสร้างแล้วมันจะโปร่งๆนะยิ่งยิ่งผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนแล้วมันจะ
ค่ะ มา ใช่ใช่
มันจะห่าง